ก็จะต้องหอบลูกเนี่ยข้ามแม่น้ำมาแต่ปรากฏว่าลูกของเธอก็ตกน้ำเสียชีวิตนะคะแล้วเธอก็ไปกล่าวหาเจ้าแม่ในพื้นที่นั้นนะคะว่าถ้ามีจริงทำไมถึงไม่ช่วยก็เลยทำให้ชาวบ้านแถบนั้นโมโหค่ะแล้วก็รุมทำร้ายเธอจนเสียชีวิตกลายมาเป็นวิญญาณที่ตามหลอกหลอนนะคะและหลังจากที่จบจากหมู่บ้านนี้ไปผีชุดดำก็ออกอาละวาดค่ะซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาละวาดมาถึงกาญจนบุรีหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเป็นผีตัวเดียวกันกับที่หมู่บ้านของแย้มแล้วก็หยาดนะคะแล้วมันมีความเป็นไปได้อื่นเกี่ยวกับที่มาที่ไปของผีชุดดำบ้างหรือเปล่าเจนก็พยายามไปหาข้อมูลมานะคะตัดเรื่องที่บอกไปว่าเป็นครึ่งผีครึ่งคนออกไปก่อนผีชุดดำค่ะเจนว่าอย่างแรกที่มันพอจะเป็นได้นะคะก็คือผีบรรพบุรุษค่ะที่เรียกกันว่าผีปู่ย่าในบางพื้นที่ค่ะเขาก็จะมีการเก็บอัฐิเก็บกระดูกอะไรต่างๆเอาไว้เพื่อ